สวัสดีครับ คนที่ชอบเล่นเว็บพนันออนไลน์นะครับ เล่นบาคาร่าหรือว่าเล่นสล็อต แต่ว่าผมแนะนำห้ามเล่นเว็บนี้เด็ดขาดนะครับผม โคตรโกงเลยครับเว็บเนี้ยผมบอกตรง ดูโกงยังไงผมที่ผมเล่น สล็อตโลมาผมไม่เคยได้ฟันสิงโตเลยครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ผมแคปไว้ที่ผมเล่นไว้ ปราสาทผมมาแค่แบบนี้ครับ มาแค่สอง นี่ครับ เนี่ย นี่ครับอันนี้ผมแคปไว้ให้แอดมินดูว่า user ผมมันอะไรยังไงนะครับ ทายมันมาได้แต่แบบนี้ทำไมไม่ให้ไม่แจกมันเป็นไปไม่ได้ครับผมเติมไปเป็นพันน่ะ สิงโตไม่เคยได้ฟันเลยอ่ะ ปรับวงปรับเบรกอย่างดี นี่ครับมาแต่แบบเนี้ย ดูดเอาดูดเอาพันหนึ่งแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงห้าทีหมด เนี่ย เดี๋ยวผมได้แต่แบบนี้นะครับ พันก็แล้วเติมไปห้าร้อยก็แล้วนะครับผมหมด โคตรดูดโคตรโกง นี่ครับ ผมได้แต่แบบเนี้ย นี่ครับ เว็บนี้นะครับเว็บนี้นี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับ ดูไว้นะครับดูไว้ ขนาดโล่ยังเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับถ้าได้ก็ได้สามอันก็ได้แต่แบบนี้ครับผม ดูดิครับดูสิงโตดิครับโอ้โห ดูดิครับผมน่าจะแบบเนี้ย เนี่ย มาสอนยังไม่เจ็บใจนะครับมาสอนยังไม่เจ็บใจ แต่จะให้ดูอันที่เจ็บใจอันนี้ก็ยังไม่เจ็บใจเท่าไหร่ นี่นะครับนี่นะครับ ห้ามไปเล่นเด็ดขาดนะครับเว็บนี้นะครับผมผมเตือนไว้ถ้างั้นคุณจะหมดตัวได้ นี่ครับอันนี้ก็ยังไม่เจ็บใจเท่าไหร่ นะครับอันที่เจ็บใจมันเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับอันที่เจ็บใจก็จะเป็นแบบนี้เจ็บใจมาก นะครับเนี่ยเนี่ยนี่ครับอันนี้ถ้ามาแบบนี้โคตรเจ็บใจเลยครับท่านผู้ชม ดูดิครับอื้อหือ ผมจะให้ไปดูคร่าวๆว่ามันจะเยอะเท่าไหร่ดูนะครับผมจะให้เลื่อนดูช้าๆ อันนี้ครับ ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าไม่เคยได้ฟันสิงโตเลยนะครับผม ดูนะครับดู ดูครับ ดูนะครับ ดูนี่ ยาวมากผมแค่มาให้แอดมินดูว่า ทำไมมันผมทำไมผม ไม่ได้ ล็อก user ผมอะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่า เว็บคุณโกงผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมแค่ไปแอดมินดูแอดมินก็ส่ง นี่ครับส่งแค่สติกเกอร์ก้มหัวมาเงี้ยไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยนะครับผมเว็บนี้ห้ามเล่นเด็ดขาด เลยครับโหดูดิ ยังไม่สุดนะครับนี่ยังไม่สุดยังไม่สุด ดูครับเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนี่ครับนี่ครับ ดู นี่ครับ ดูครับดู อันนี้ผมส่งให้แอดมินดูนะครับว่า ทำไมมันเป็นนี้เนี่ยเขาก็ส่งแค่สติกเกอร์มาเนี่ย พักก่อนดวงคุณอาจไม่ดี ดวงว่าดวงพออะไรครับผม ดูเดี๋ยวส่งจะมาแบบนี้ครับผม เนี่ยพยักหัวอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ครับ เนี่ย เว็บนี้นะครับเว็บนี้ นะครับเว็บนี้นะครับห้ามไปเล่นเด็ดขาดนะครับผม ถ้าคุณจะหมดตัวได้นะครับ นี่ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับผม ห้ามไปเล่นเด็ดขาดเลย แรกๆมันก็อาจจะให้อยู่นะครับแต่หลังๆมานี่มันดูดดูดแล้วไม่ให้เลยนะครับดูดแล้วไม่ให้เลย เว็บนี้นะครับห้ามไปเล่นเด็ดขาด เรียกมันหลอกให้คุณดีใจ หลังๆมามันดูดดูดแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้คืนด้วยนะครับดูดแล้วดูดเลยนะครับในเว็บนี้ สุดยอด เล่นบาคาร่าก็ไม่ได้ เล่นสล็อตก็ไม่ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม